พบกับ Oxygen Sound อีกแล้วนะคะ วันนี้มาติดตั้งในส่วนของตัวไฟ ambientlight ค่ะ ของตัว MG ค่ะ เป็นรุ่น EV นะคะ อันนี้เดี๋ยวพาไปดูเนาะ อันนี้ยังไม่ได้ทำการเปลี่ยนสีนะคะ ให้ดูก่อนเนาะว่าติดตั้งประมาณนี้ตามคอนโซลเลย เป็นแบบนี้ค่ะ แผงประตูหน้าหลังนะคะ คันนี้ลูกค้าเขาไม่เอาในส่วนของตัว ที่พักเท้าเนี่ยค่ะ ประตูหน้าหลังก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟซันรูฟด้วย นี่ค่ะ ไฟซันรูฟเปลี่ยนสีได้นะคะ สวยมาก แล้วก็ในส่วนของไฟเลี้ยววิ่งนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ก็คันนี้ ติดตั้งไป นี่เนาะเห็นชัดไหมเอ่ย สวยเลย โอเค ถ้าแบบชอบตรงไหนก็อันนี้ป้ายแดงมาติดเลยนะคะ นี่ประมาณนี้